เสียงของคุณอาจไม่ใช่แค่เสียงที่ลอยหายไปในอากาศ แต่คือคลื่นพลังที่จักรวาลรับรู้ได้ และส่งกลับมาด้วยสิ่งที่คุณอาจไม่เคยคาดคิด ถ้าคุณเคยตั้งคำถามว่าทำไมคนบางคนแค่คิดก็สมหวัง แค่พูดก็เกิดผล แค่ขอก็เหมือนมีใครบางคนได้ยิน คลิปนี้อาจคือประตูบานหนึ่งที่จะเปิดคุณสู่ความเข้าใจใหม่ เกี่ยวกับพลังของเสียงจากใจที่เชื่อมต่อกับจักรวาล คุณกำลังรับชมช่อง พลังจักรวาลเปลี่ยนชีวิต ช่องที่รวมเรื่องราวแห่งพลังงาน ศรัทธา และการเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยจิตสำนึกและพลังแห่งจักรวาล ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนชีวิตจากภายในไปสู่ความมั่งคั่งความสุขและความสงบที่แท้จริง อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เสียงของคุณไม่ใช่เพียงแค่คลื่นเสียง แต่คือพลังงานรูปแบบหนึ่งที่แฝงไว้ด้วยความถี่ของความคิด ความรู้สึก และความตั้งใจ ทุกคำที่คุณพูดออกไป ทุกถ้อยคำที่ออกมาจากจิตใจลึกๆ ล้วนส่งพลังสะเทือนไปถึงจักรวาล หลายคนไม่รู้ว่าจักรวาลไม่ได้ฟังแค่คำพูด แต่จักรวาลฟัง เจตนาที่อยู่เบื้องหลังคำพูดเหล่านั้น จักรวาลตอบสนองต่อความสั่นสะเทือนที่ใจเราส่งออกไป ไม่ว่าจะเป็นคำอธิษฐาน คำบ่น คำสาปแช่ง หรือแม้แต่ความเงียบที่เปี่ยมด้วยพลัง หากคุณพูดว่า ฉันไม่มีทางรวยได้หรอก จักรวาลไม่ได้แย้งคุณ แต่มันเพียงตอบว่า ตกลง เธอไม่มีทางรวยได้ และมันจะเริ่มเรียงเหตุการณ์พาคุณไปสู่ความจริงแบบนั้น ในทางกลับกัน หากคุณเปล่งเสียงออกมาด้วยความเชื่อว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง และมันกำลังเดินเข้ามาหาฉัน จักรวาลก็จะพูดกลับว่า ตกลง นี่คือสิ่งที่เธอเลือก แล้วส่งพลังงานแห่งโอกาสเข้ามาอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิด นี่ไม่ใช่คำสอนแฟนตาซี แต่คือการเข้าใจเรื่อง แรงสั่นสะเทือนของจิต จักรวาลไม่ตอบสนองต่อคำขอบกลวงเปล่า แต่จะตอบกลับเมื่อคุณพูดจากความรู้สึกที่แน่วแน่ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว ลองนึกดู ระหว่างการอธิษฐานว่า ขอให้ฉันได้งาน ด้วยความกลัว กับการพูดว่า ขอบคุณสำหรับงานที่ฉันได้รับ ด้วยใจที่มั่นใจ ความถี่ที่ส่งออกไปต่างกัน และผลลัพธ์ก็จะไม่เหมือนกันเลย เสียงของคุณจึงเปรียบเสมือนคำสั่งที่จักรวาลรับรู้ แต่ก่อนที่จักรวาลจะได้ยินคำสั่งของคุณ คุณต้องแน่ใจก่อนว่าคุณพูดมันด้วยความเชื่อจริงๆ หรือเปล่า ถ้าคุณพูดว่า ฉันอยากรวย แต่ในใจเต็มไปด้วยความสงสัยว่าจะรวยได้จริงเหรอ จักรวาลจะรับคลื่นความสงสัยนั้นและสร้างความจริงที่เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ แต่ถ้าคุณพูดว่า ฉันมั่งคั่งอยู่แล้ว แม้ในตอนนี้บัญชีคุณยังว่างเปล่า แต่คลื่นที่คุณส่งออกไปคือคลื่นของความมั่นคง และเมื่อความรู้สึกนั้นส่งออกไปสม่ำเสมอ โลกภายนอกจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงตาม ผู้คนมากมายเข้าใจผิดว่า การร่ำรวยหรือมีชีวิตดีๆมาจากโชค มาจากเส้นสาย หรือมาจากบุญเก่าชาติปางก่อน แต่สิ่งที่เขามองข้ามคือ เสียงที่เขาพูดกับตัวเองในแต่ละวัน คุณลองย้อนฟังเสียงในหัวของตัวเองดูสิ วันนี้คุณพูดกับตัวเองแบบไหน คุณตำหนิตัวเองอยู่ตลอดเวลาไหม คุณดูถูกตัวเองว่าไม่เก่งพอ ไม่คู่ควร หรือไม่มีวาสนาใช่ไหม เพราะถ้าเป็นแบบนั้นจักรวาลจะได้ยินและจัดส่งความจริงแบบนั้นให้คุณ ไม่ใช่เพราะจักรวาลใจ แต่เพราะมันทำงานบนกฎของแรงสั่นสะเทือน เท่านั้น เสียงที่คุณส่งออกไปคือบทสนทนากับชีวิต คำพูดที่คุณเลือกใช้คือเครื่องมือสร้างความเป็นจริงของคุณ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนที่พูดว่า ฉันทำได้ มักจะทำได้ ทำไมคนที่พูดว่า มันยากเกินไป มักจะเจอทางตัน และทำไมแค่เปลี่ยนคำพูดจาก เป็นไปไม่ได้ เป็น ยังไม่สำเร็จตอนนี้ ก็สามารถเปลี่ยนทั้งเส้นทางชีวิตได้เลย ในทุกคำที่คุณพูดออกไป อย่าคิดว่ามันจบลงที่ริมฝีปาก เพราะคำเหล่านั้นเดินทางต่อพุ่งออกไปในรูปของพลังงาน คล้ายคลื่นเสียงที่ไม่มีวันดับ เพียงแต่เราไม่เห็นด้วยตาเปล่า จักรวาลไม่ได้เลือกฟังเฉพาะคนที่รวยอยู่แล้ว หรือคนที่เก่งกว่าใคร แต่มันตอบสนองกับคนที่เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองพูด และซื่อสัตย์กับพลังในใจตัวเอง ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ อยากให้คุณลองใช้ชีวิตสักหนึ่งวัน โดยเปลี่ยนเสียงในหัวของคุณ จากความกังวลเป็นความขอบคุณ จากคำบ่นเป็นคำสรรเสริญ จากความสงสัยเป็นความศรัทธา ลองพูดออกมาดังๆว่า ฉันคือผู้ดึงดูดโอกาสและความมั่งคั่งทุกระดับ ทุกคำพูดของฉันสร้างโลกใหม่ให้ฉัน จักรวาลฟังฉันอยู่ และฉันกำลังส่งเสียงที่เปลี่ยนชีวิตของฉัน ในตอนแรกอาจจะยังไม่เห็นผลทันที แต่เหมือนคลื่นที่เพิ่งเริ่มออกเดินทาง มันจะกระทบสิ่งต่างๆตามทาง และหวนกลับมาหาคุณในแบบที่คุณไม่คาดฝัน เพราะนี่คือความลับที่ถูกซ่อนไว้ในจักรวาล คุณไม่ได้แค่พูดกับตัวเอง คุณกำลังพูดกับทั้งจักรวาล ทุกคนมีเสียงที่จักรวาลได้ยิน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ใช้เสียงนั้นอย่างเข้าใจ บางคนใช้เสียงทำลายตัวเองทุกวัน บางคนใช้เสียงขับเคลื่อนชีวิตให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เสียงเดียวกันถ้าใช้ผิดก็กลายเป็นคำสาป แต่ถ้าใช้ถูกมันคือมนตราที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณได้ ไม่ต้องรอให้ใครมาให้พร เพราะคุณสามารถเป็นคนอวยพรให้ตัวเองได้ ผ่านเสียงที่คุณส่งออกไป จักรวาลไม่เลือกข้าง แต่มันเลือกตอบสนองต่อผู้ที่พูดด้วยพลังแห่งความเชื่อ คุณเองก็เป็นหนึ่งในนั้นได้ เริ่มจากวันนี้ เริ่มจากคำแรกที่คุณกล้าพูดกับตัวเองใหม่ว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง และจักรวาลกำลังมอบสิ่งดีๆให้ฉัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ อย่าพูดเพราะแค่อยากให้มันเกิด แต่พูดเพราะคุณเชื่อว่ามันเกิดขึ้นแล้วในระดับพลังงาน พูดเพราะคุณมั่นใจ ไม่ใช่พูดเพราะกลัว พูดเพราะคุณรู้ว่าจักรวาลกำลังฟังอยู่จริงๆ หลายคนบ่นว่าฉันพูดแล้วแต่ก็ยังไม่รวย คำตอบคือคุณพูดด้วยความกลัวหรือความศรัทธา คุณพูดเหมือนขอความเมตตาหรือพูดเหมือนประกาศสิทธิ์ของตัวเอง เสียงที่เปลี่ยนชีวิตได้คือเสียงที่เปล่งออกมาจากจิตที่แน่วแน่ ไม่ใช่แค่จากปาก แต่จากหัวใจ และเสียงนั้นคือเสียงที่จักรวาลตอบกลับ เสมอ เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าเสียงของคุณคือคำประกาศสิทธิ์ที่จักรวาลรับฟัง คุณจะไม่พูดแบบเดิมอีกเลย คุณจะไม่พูดด้วยความหวาดกลัว ไม่พูดเพราะอยากปลอบใจตัวเองชั่วครู่ แต่คุณจะพูดด้วยความรู้ว่าทุกคำที่คุณปล่อยออกไปจะกลายเป็นพลังงานที่ย้อนกลับมาหาคุณแน่นอน นี่จึงไม่ใช่เรื่องของการพูดเพื่อให้ดูดี แต่คือการสร้างพลังงานใหม่ให้กับชีวิตของคุณจริงๆ ลองนึกถึงคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสายธุรกิจ ศิลปะ หรือจิตวิญญาณ คุณจะพบว่าเขาเหล่านั้นพูดอย่างมั่นใจ พวกเขาพูดถึงความสำเร็จก่อนที่มันจะเกิดขึ้น พูดถึงเงินก่อนที่มันจะเข้ามา พูดถึงชัยชนะก่อนที่สนามจะเปิด และเพราะเสียงเหล่านั้นคือพลัง มันจึงพาเขาไปถึงจุดหมายได้จริง คุณเองก็สามารถใช้พลังเสียงนี้ได้เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องรอให้เก่งกว่าเดิม ไม่ต้องรอให้พร้อมกว่านี้ เพราะสิ่งที่จักรวาลรอ คือคลื่นความถี่ของใจคุณณขณะนี้เลย อย่ามองข้ามคำพูดเล็กๆของคุณในแต่ละวัน ทุกครั้งที่คุณพูดว่าเหนื่อยจัง คุณกำลังสร้างวันพรุ่งนี้ให้เหนื่อยอีก ทุกครั้งที่คุณพูดว่าไม่มีทางทำได้ คุณกำลังปิดประตูทางเดินของตัวเอง แต่หากคุณพูดว่าฉันแค่ยังไม่สำเร็จตอนนี้ แต่กำลังจะไปถึง คุณกำลังเปิดทางให้โอกาสเดินเข้ามา ถ้าคุณพูดว่าฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ยังมองไม่เห็น คุณกำลังปลุกพลังที่รอการปรากฏ จำไว้เสมอ เสียงของคุณคือเครื่องมือสร้างชีวิต และมันจะสร้างได้จริง ถ้าคุณไม่พูดขัดแย้งกับความตั้งใจของตัวเอง ในทุกเช้าก่อนลืมตาขึ้นจากเตียง ลองพูดประโยคสั้นๆเหล่านี้ออกมาด้วยใจมั่นคง ฉันขอบคุณชีวิตที่ฉันมี วันนี้จักรวาลจะส่งสิ่งดีๆมาให้ฉัน ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งสุขภาพดีและความสงบ ฉันพร้อมรับโอกาสใหม่และฉันจะไม่ปฏิเสธมัน แล้วสังเกตดูว่าวันของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร อย่ารอให้คนอื่นมายืนยันคุณ อย่ารอให้โลกมายอมรับคุณก่อน คุณสามารถพูดยืนยันตัวเองได้เลยตั้งแต่วินาทีนี้ เสียงที่พูดกับตัวเองทุกวันนั้นมีอิทธิพลยิ่งกว่าเสียงของโลกภายนอก เพราะโลกภายนอกคือผลลัพธ์ แต่เสียงภายในคือเหตุ ถ้าคุณเปลี่ยนเหตุได้ผลจะเปลี่ยนแน่นอน และถ้าคุณยังคงเปล่งเสียงเดิมซ้ำๆด้วยพลังที่มั่นคง จักรวาลจะเริ่มขยับ คนบางคนจะเดินเข้ามา โอกาสบางอย่างจะปรากฏ และสิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ จะเริ่มกลายเป็นจริงในแบบของคุณ นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือธรรมชาติของจักรวาล มันเคารพการตัดสินใจของคุณ และมันตอบสนองต่อเสียงที่มาจากใจ เสมอ ทั้งหมดนี้คือความลับที่ถูกเปิดเผย ว่าเสียงของคุณคือพลังสร้างความจริงในโลกนี้ เสียงของคุณไม่ได้หายไปในอากาศ แต่ถูกส่งออกเป็นคลื่นสั่นสะเทือนที่จักรวาลจับได้และตอบกลับเสมอ คุณไม่ต้องรอให้ใครมาฟัง เพราะเพียงแค่คุณฟังตัวเองให้เป็น และเปล่งเสียงด้วยความมั่นใจ คุณก็ได้เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้ว จากนี้ไป ทุกคำที่คุณพูด ขอให้คุณพูดด้วยความตระหนัก ไม่พูดเพราะแค่ต้องการ แต่พูดเพราะรู้ว่าคุณคือผู้สร้าง คุณคือผู้ร่วมออกแบบจักรวาล และเสียงของคุณมีผลจริง คำอวยพร ขอให้เสียงของคุณเปล่งออกจากความเชื่อมั่นและศรัทธา ขอให้ทุกคำพูดของคุณกลายเป็นพลังที่เรียกดูดสิ่งดีๆเข้ามา ขอให้จักรวาลได้ยินคุณอย่างชัดเจน และตอบกลับด้วยความมั่งคั่งเกินกว่าที่คุณเคยฝัน ขอให้คุณเป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้พลังแห่งเสียง พาชีวิตไปไกลกว่าที่เคยเป็น ขอให้คุณมั่นคงในเจตนาดี และส่งเสียงด้วยใจบริสุทธิ์ เพราะเสียงนั้นจะไม่มีวันหายไป มันจะย้อนกลับมาเป็นคำตอบดีๆ ในเวลาที่คุณพร้อม ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้เปิดใจคุณ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง แม่นพลังจักรวาลเปลี่ยนชีวิต เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จะย้ำเตือนพลังในตัวคุณ เสียงของคุณจักรวาลได้ยิน คำขอบคุณของคุณจักรวาลจำได้ และศรัทธาของคุณจะนำพาคุณไปถึงชีวิตในฝันแน่นอน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้คุณเปล่งเสียงแห่งความมั่งคั่งออกไปตั้งแต่วินาทีนี้เลยครับ สาธุสาธุสาธุ